สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนสมาชิกทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่ผมจะมาอัปเดตนะฮะเกี่ยวกับเรื่องการแจ้งเตือน LINE บนเครื่องสมาร์ทโฟน HUAWEI นะครับรุ่นเก่าๆนะฮะที่มีปัญหากันอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัว Mate สี่สิบ Pro นะครับ พี สี่สิบ Series Nova เจ็ด Nova เจ็ด เอส อี Nova เจ็ด ไอ เหล่านี้นะครับหลายๆตัวนะฮะหลายๆคนก็จะเจอปัญหาในส่วนของตัวการแจ้งเตือน LINE นะครับคลิปก่อนหน้านี้ที่ผมเคยทำไว้นะครับวิธีการแก้ปัญหาเรื่องการแจ้งเตือน LINE ที่ดีที่สุดนะคือการใช้ผ่านเจ้าตัว G-Space แต่เจ้าตัว G-Space เนี่ยมันก็จะมีปัญหาพอสมควรเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวโฆษณา หรือว่าจะเป็นในเรื่องของตัวการเปิดเข้าแอปช้าออกแอปช้าบ้าง หรือว่ามันค้างบ้างอะไรบ้าง หรือว่ามันเด้งออกบ้างในบางครั้งบางเวลานะครับหลายๆคนก็น่าจะทราบกันดีถ้าใครเคยใช้ในส่วนตัว G-Space นะฮะแล้วก็ตอนนี้นะฮะก็เลยมี solution ล่าสุดขึ้นมานะครับนั่นก็คือเรื่องการใช้ Lighthouse นะครับที่ช่วยเรื่องการแจ้งเตือน LINE ซึ่ง Lighthouse ก่อนหน้านี้มันจะรองรับแค่ในส่วนของตัว Nova วาย เจ็ดสิบ นะครับหรือว่าจะเป็นในส่วนของตัว Nova เก้า เอส อี Nova เก้า พี ห้าสิบ Pro พี ห้าสิบ Pocket หรือว่า Mate เอ็กซ์ เอส ทู นะฮะตัวนี้จะรองรับแต่ว่ารุ่นเก่าๆเนี่ยมันไม่รองรับ แต่ล่าสุดนะครับ HUAWEI เริ่มทยอยนะครับปล่อยอัปเดตนะครับให้กับเครื่องรุ่นเก่าๆแล้วนะครับรุ่นที่รองรับณตอนนี้นะครับที่ผมได้ข้อมูลมานะครับก็จะมีในส่วนของตัว พี สี่สิบ Series นะครับ พี สี่สิบ Series หมายถึงทั้ง พี สี่สิบ ธรรมดา พี สี่สิบ Pro พี สี่สิบ Pro Plus เลยนะครับ แล้วก็ Mate สี่สิบ Pro แล้วก็ Nova เจ็ด Series นะครับ ได้ทั้ง Nova เจ็ด ห้าจี Nova เจ็ด ไอ Nova เจ็ด เอส อี เลยนะครับ ซึ่งผมใช้อยู่ในมือเนี่ยก็เป็นเจ้าตัว HUAWEI Nova เจ็ด เอส อี นะครับ ตัวนี้ก็รองรับแล้วก็อัปเดตเรียบร้อยแล้ว การแจ้งเตือน LINE ปกตินะครับ ดังจนน่ารำคาญเลย รวมถึงในเรื่องของตัวสามารถแชร์ location ได้แล้วด้วยนะครับ คราวนี้เรามาดูวิธีการก่อนเลยนะครับว่าถ้าเราจะทำให้เรื่องของตัวการแจ้งเตือนได้ดีเนี่ยทำอย่างไรกันบ้างนะครับ step ที่ หนึ่ง หรือว่าขั้นตอนที่ หนึ่ง เลยนะครับ ถ้าเป็นรุ่นในส่วนของตัว พี ห้าสิบ Series นะครับย้ำนะครับ พี ห้าสิบ Series จะต้องอัปเดตซอฟต์แวร์นะครับให้เป็นเวอร์ชัน สิบสองจุดศูนย์จุดศูนย์จุดสองห้าห้า ขึ้นไปนะครับ สิบสองจุดศูนย์จุดศูนย์จุดสองห้า ขึ้นไป แต่ถ้าเป็นในส่วนของตัว Nova เจ็ด ไอ นะครับ แล้วก็ตัว Nova เจ็ด ห้าจี นะครับ Nova เจ็ด ไอ และ Nova เจ็ด ห้าจี อ่ะต้องเป็นเวอร์ชัน สิบสองจุดศูนย์จุดศูนย์จุดสองสามสี่ ขึ้นไปนะครับ แต่ถ้าเป็น Nova เจ็ด เอส อี นะฮะ จะเป็นเวอร์ชัน สิบสองจุดศูนย์จุดศูนย์จุดสองแปดเจ็ด ขึ้นไปนะครับอ๋อและอีกรุ่นหนึ่งลืมไปเลยนะ Mate สี่สิบ Pro นะครับ เป็นเวอร์ชันเดียวกันกับตัว พี ห้าสิบ Series นะ คือเวอร์ชัน สิบสองจุดศูนย์จุดศูนย์จุดสองห้าห้า ขึ้นไป คราวนี้คำถามต่อมาแล้วว่าเอ้ยแล้วบางคนเนี่ยอาจจะไม่รู้ว่าเวอร์ชันตัวนี้ดูตรงไหนนะครับวิธีการดูให้เราไปที่การตั้งค่านะครับหลังจากนั้นเลื่อนมาที่ด้านล่างสุดคำว่าเกี่ยวกับโทรศัพท์นะครับให้เพื่อนๆสมาชิกหรือว่าทุกคนดูที่คำว่าหมายเลข build นะฮะตัวนี้นะครับมันจะมีเลขอยู่อย่างของผมเนี่ยเป็นตัว Nova เจ็ด เอส อี นะครับก็เป็นเวอร์ชัน สิบสองจุดศูนย์จุดศูนย์จุดสองแปดเจ็ด ซึ่งเวอร์ชันนี้รองรับ Lighthouse เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับถ้าเพื่อนสมาชิกใช้ พี สี่สิบ Series หรือว่า Mate ห้าสิบ Series ก็ต้องเป็นเวอร์ชันที่ผมระบุไว้หรือว่าแจ้งไว้ก็คือ สิบสองจุดศูนย์จุดศูนย์จุดสองห้าห้า ขึ้นไปนะครับคราวนี้วิธีการนะครับก็ถ้ายังไม่ใช่เวอร์ชันที่รองรับให้เราไปเช็คการอัปเดตก่อน ก็เข้าไปที่ในส่วนตัวการตั้งค่าระบบและก็การอัปเดตนะครับหลังจากนั้นก็ตรวจสอบการอัปเดตซอฟต์แวร์ได้เลยนะครับอ่าก็ตรวจสอบได้เลยนะฮะ แล้วก็รอสักครู่หนึ่งถ้าบางเครื่องหรือว่าบางท่านเนี่ยครับตรวจสอบแล้วมันยังไม่มีให้อัปเดตผมมีอีกช่องทางหนึ่งนะครับแต่ว่าตัวนี้อาจจะใช้ไม่ได้ทุกเครื่องนะครับบางเครื่องได้บางเครื่องไม่ได้นะครับแต่อย่างผม Nova เจ็ด เอส อี ได้นะครับก็ให้เข้าไปที่แอปพลิเคชัน My HUAWEI นะครับแอปพลิเคชัน My HUAWEI เนี่ยแตะเข้าไปเลยนะครับเมื่อแตะเข้าไปที่แอปพลิเคชัน My HUAWEI เสร็จเรียบร้อยให้ไปหัวข้อการสนับสนุนนะครับเป็นรูปหัวใจไปที่การสนับสนุนแล้วก็ตรงบริการด่วนนะครับมันก็จะมีบริการต่างๆให้เราแตะคำว่าเพิ่มเติมเข้าไปนะครับเมื่อแตะคำว่าเพิ่มเติมเข้าไปเราจะเจอคำว่าอัปเดตนะฮะให้เรากดคำว่าอัปเดตหลังจากนั้นมันก็เรากดคำว่าตรวจสอบอัปเดตคราวนี้เขาจะเด้งแล้วก็ตรวจสอบให้เราส่วนมากถ้าใครที่ไปตั้งค่าระบบและการอัปเดตเช็คการอัปเดตไม่เจอนะครับเข้ามาในนี้จะเจอนะครับแต่ย้ำนะครับว่าตรงนี้ได้บางรุ่นนะครับบางรุ่นไม่มีไม่ต้องตกใจนะครับแต่จริงๆแล้วเข้าไปที่ตั้งค่าระบบและการอัปเดตหลายๆเครื่องก็จะขึ้นมาเลยนะครับเมื่อเราอัปเดตเสร็จเรียบร้อยแล้วนะอย่างผมเนี่ยอัปเดตเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปให้เข้าไปที่ HUAWEI App Gallery เลย นะครับเข้าไปที่ HUAWEI App Gallery นะฮะหลังจากนั้นให้เราพิมพ์ค้นหาแอปพลิเคชัน Lighthouse พิมพ์ไปเลยนะครับว่า L I G H T นะครับแอป Lighthouse สัญลักษณ์ของเขาจะเป็นรูปประภาคารสีส้มๆนะครับให้เราทำการติดตั้งลงไปเลยนะครับตอนที่เรากดติดตั้งเนี่ยมันจะมี pop-up เด้งขึ้นมานะครับว่าให้เราติดตั้งแอปพลิเคชัน Lighthouse อี เอ็กซ์ ด้วยนะครับเราก็ติดตั้งให้เรียบร้อยเลยนะครับ Lighthouse อี เอ็กซ์ ก็จะเป็นรูปสัญลักษณ์ตรงนี้นะครับอันนี้คือ Lighthouse อี เอ็กซ์ ถ้าเรากดตกลงมันจะดาวน์โหลดสองแอปพลิเคชันติดตั้งลงบนตัวเครื่องพร้อมกันให้เลยนะครับหลังจากติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับให้เรากดเปิดจากตรงนี้เลยนะครับทำไมต้องให้กดเปิดจากตรงนี้เพราะว่าแอปพลิเคชันตัวนี้ถ้าซอฟต์แวร์รองรับเนี่ยตัวเครื่องมันจะไม่โชว์ที่หน้าจอดังนั้นเมื่อออกมาจะไม่เจอแอปนี้นะครับให้เรากดเปิดจากตรงนี้เลยเมื่อกดเปิดจากตรงนี้นะครับมันจะมีข้อความเด้งขึ้นมาแต่ของผมทำการลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะมาเลยไม่เด้งขึ้นมาจะมีช่องเรามีข้อความเด้งขึ้นมาให้เรากดอนุญาตนะครับให้เราเลือกการอนุญาตตลอดเวลานะครับกดครั้งเดียวเลยนะครับให้เลือกการอนุญาตตลอดเวลานะครับเมื่อกดอนุญาตตลอดเวลาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนั้นก็ออกมาเลยนะครับแล้วเราก็โหลด LINE ติดตั้งได้เลยนะฮะ คราวนี้แล้วถ้าใครมี LINE อยู่แล้วที่ไม่ได้ใช้ผ่าน G-Space นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันก็ใช้ต่อได้เลยนะครับ หรือถ้าไม่ได้เนี่ยลองไปที่การตั้งค่านะครับ แล้วก็แอปพลิเคชัน หลังจากนั้นไปที่แอปอีกครั้งหนึ่งนะฮะ แล้วก็พิมพ์หาแอปพลิเคชัน LINE นะครับ พิมพ์หา LINE ปุ๊บนะฮะ กดไปที่ LINE แล้วกดบังคับหยุด หนึ่ง ครั้งนะครับ แล้วก็เปิดมาใหม่นะฮะ คราวนี้มันก็จะสามารถที่จะลิงก์กับตัวแอปพลิเคชัน Lighthouse แล้วทำให้รับการแจ้งเตือนได้ดีนะครับ รวมถึงเวอร์ชันที่ใช้ Lighthouse ช่วยเนี่ย มันจะสามารถแชร์ location ได้ด้วย ดังนั้นวิธีการเช็คนะครับว่าเราใช้งานได้แล้วโอเคแล้วนะครับ แนะนำว่าให้เราลองเข้าไปนะครับ ลองเข้าไปแชร์ location เลยนะครับ พิมพ์หาสักลายหนึ่งนะฮะ หลังจากนั้นกดเครื่องหมายบวกนะครับ แล้วกดคำว่าตำแหน่งนะครับ กดลองแชร์ดูปกติถ้าไม่ใช้ Lighthouse นะครับ หรือว่าถ้าไม่ได้ใช้ในส่วนของตัว G-Space เนี่ยเราจะแชร์ location ไม่ได้นะครับ อย่างตัวเนี้ยมันก็สามารถที่จะแชร์ location ได้ แสดงว่าตรงนี้รองรับเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่มีเพื่อนสมาชิกบางคนบอกว่าเฮ้ยตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยแล้วทำไมปิดหน้าจอไปมันไม่แจ้งเตือน ผมมีนิดหนึ่งนะครับ จริงๆแล้วอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับแอป LINE นะครับ ตัวนี้อยู่ที่การตั้งค่า ให้เราไปที่การตั้งค่าตัวเครื่องด้วยนะครับ แล้วเลื่อนหาคำว่าการแจ้งเตือนนะครับหลังจากนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้ว มันจะมีคำว่าการตั้งค่าแจ้งเตือนเพิ่มเติม ให้เรากดเข้าไปเลยนะครับ มันจะมีคำว่าปลุกหน้าจอ ให้เพื่อนเพื่อนสมาชิกเปิดคำว่าปลุกหน้าจอตรงนี้ไว้ด้วยนะครับ ถ้าปิดอยู่ให้กดเปิดนะครับ เมื่อเวลามีข้อความเข้ามา จอมันจะสว่างขึ้นมาให้เรารู้ว่ามีข้อความจาก LINE หรือว่าแอปพลิเคชันที่แจ้งเตือนเข้ามาที่เครื่องเรานั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการติดตั้ง Lighthouse นะครับบนเครื่องรุ่นเก่าๆนะฮะที่เริ่มอัปเดตซอฟต์แวร์ที่ให้รองรับแล้วนะครับอ่ะมีอีกนิดนึงนะครับ คลิปนี้จะยาวนิดนึงนะ แต่ก็จะมีบางเครื่องที่ไม่สามารถที่จะติดตั้งได้เข้าไปที่ App Gallery แล้วไม่เจอแอปพลิเคชัน Lighthouse อย่างที่ผมโหลดให้ดูตัวนี้นะครับ วิธีการแก้นะครับก็คือว่า ให้เราโหลดไฟล์ เอ พี เค ผมผมทำไฟล์ไว้ที่ใต้คลิปนี้แล้วนะครับ ไปคลิกดาวน์โหลดจากลิงก์นั้นได้เลยนะครับ แล้วก็ติดตั้งแอปพลิเคชันลงไปลงตัวเครื่องนะครับ ทั้ง Lighthouse สีส้ม แล้วก็ Lighthouse ตัวนี้เลยนะครับ ติดตั้งลงไปตัวเครื่องเลยนะฮะ หลังจากนั้นก็กดเปิด คราวนี้มันกดเปิดต้องเข้าไปที่การตั้งค่านะครับ แล้วก็เข้าไปที่แอปพลิเคชันนะฮะแล้วก็ไปที่แอปอีกครั้งหนึ่ง คราวนี้พิมพ์ค้นหาคำว่า Lighthouse นะครับ พิมพ์ค้นหา Lighthouse เลย หลังจากนั้นแตะไปที่ Lighthouse สีส้ม แล้วข้างบนเนี่ยมันจะมีมุมบนตรงคำว่า Lighthouse มันจะมีข้างๆขวามือ จะมีสัญลักษณ์การตั้งค่าอยู่ให้เราแตะเข้าไปนะครับ แล้วมันจะให้เรากดอนุญาต เราก็กดอนุญาตตลอดเวลาครั้งเดียวพอนะครับ หลังจากนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ติดตั้ง LINE ใช้งานได้เลยนะครับ มันก็จะรับการแจ้งเตือนได้ดีแชร์ location ได้นะครับ แต่ว่าถ้าบางเพื่อนบางคนบอกว่าเอ๊ะใช้รุ่นอื่นติดตั้งได้ไหมนะครับ อย่างเช่นตัว วาย เจ็ด เอ วาย เจ็ด พี Nova แปด ไอ ซึ่งรุ่นเหล่านี้อยู่ใน list รายชื่อที่ได้รับการอัปเดตด้วย แต่เขาน่าจะทยอยทยอยปล่อยให้อัปเดตมานั่นเองนะครับ ดังนั้นใครที่ใช้รุ่นอื่นๆอยู่อยากจะลองก็ลองได้ แต่ถ้าวิธีการสังเกตง่ายๆเลย ถ้าแอปพลิเคชันมันยังไม่รองรับ หรือว่าซอฟต์แวร์ไม่รองรับ เมื่อเราติดตั้งแอป Lighthouse ไปแอปมันจะอยู่บนหน้าจอเหมือนแอปต่างๆ บนหน้าจอที่อยู่บนหน้าจอนี้เลยนะครับ มันจะไม่หายไป จะเห็นได้ว่าเห็นไหมฮะว่า Lighthouse ผมไม่อยู่บนหน้าจอ ถ้าซอฟต์แวร์รองรับแอปพลิเคชัน Lighthouse มันจะถูกซ่อนไปจะไม่โชว์บนหน้าจอนั่นเอง อันนี้คือวิธีการสังเกต แล้วก็วิธีการสังเกตอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือว่าถ้าเราเข้าแอป Gallery แล้วพิมพ์หาแอปพลิเคชัน Lighthouse เจอแบบนี้ แสดงว่าเครื่องของเราเนี่ยอาจจะรองรับการติดตั้ง Lighthouse แล้วนะครับ ก็ดาวน์โหลดติดตั้งนะฮะ หลังจากนั้นก็ลองติดตั้ง LINE หรือว่าลองแชร์ location LINE ว่าได้หรือไม่นะครับ ถ้าได้ก็แสดงว่าโอเคแล้วรองรับแล้วนั่นเองนะครับ แต่เบื้องต้นเท่าที่ผมเช็คมาในวันนี้นะครับ ก็จะมีรุ่นที่ผมแจ้งไปข้างต้นนะครับ นั่นก็คือ พี สี่สิบ Series นะครับ Mate สี่สิบ Pro Nova เจ็ด Series นะครับ ได้หมดเลยนะครับ เจ็ด ห้าจี เจ็ด ไอ เจ็ด เอส อี นะครับ ส่วน พี สิบ ได้ทั้ง พี สิบ ธรรมดา พี สิบ Pro พี สี่สิบ Pro Plus ได้หมดเลยนะครับก็คลิปนี้เป็นคลิปที่ผมมาอธิบายนะครับ แล้วก็แนะนำให้เพื่อนๆสมาชิกได้รับทราบบางคนไม่ได้ติดตามตัว Facebook นะครับ ซึ่งผมก็มี Facebook ที่เป็นกลุ่มไว้ด้วยนะฮะ ก็ลองไปติดตามข้อมูลได้ ผมก็จะอัปเดตข้อมูลในนั้นด้วยนะครับ ใน Facebook กลุ่มที่ชื่อว่า HUAWEI Community ที เอช หรือว่า Thailand นั่นเองนะครับ ผมก็จะเอาข้อมูลข่าวสารเหล่านี้ไปแชร์อยู่นะครับ เพื่อนๆสมาชิกที่ใช้เครื่อง HUAWEI อยู่ก็ลองดูละกันนะครับ ก็ถ้ารุ่นอื่นๆนะฮะ การที่บอกไปนะครับยังไม่รองรับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติม เดี๋ยวผมรีบอัปเดตให้ทราบละกันนะครับ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับใครที่ดูแล้วนะครับ คิดว่าเป็นประโยชน์ถูกใจ ช่วยฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ช่วยฝากกดติดตามกด Subscribe ช่อง Love Gadget ผมไว้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของใคร คลิปนี้ผมฝากไว้เท่านี้ ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ